เราซาวกันตรงนี้เลยนะฮะ ปัดโถ ปัดโถ
กรรมการนั่งเฉียงเวลาหัน
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมคุยก่อนเด้อ
กรรมการตรวจก็
โอ้จะให้สวมวิญญาณเป็นยิ่งยงยอดวงงามอีกแหมพระเจ้าประคุณ เดี๋ยวก่อนเถอะนะใจเย็นๆนะน้องเปิ้ลนะครับว่า
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
ทุกอย่างนี่มันสุขภาพนะครับมันหลายๆอย่างแล้วตอนนี้ งานก็หลายงานแล้ว
หนูแข่งไหม
เอาอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับเอาเป็นว่า
ไม่ได้หวังอะไร
เดี๋ยวได้ฟังนักร้องตัวจริงเสียงจริงกันแล้วกัน
ว่ามีแต่พี่
นะครับ
เก่ง
แต่ละคนแต่ละท่านนะครับมา
เดี๋ยวจะได้รู้นะคะว่า
มาจับสลากมารายงานตัวเรียบร้อย
เดี๋ยวเราให้เซิร์ฟให้ดูก่อนนะ
งานพฤกษาระยองครั้งที่1ของเรานะครับเป็นงานส่งเสริมประกวดสัตว์สวยงามนะครับมากมายหลากหลายด้วยกันนะครับแวะชมแวะดูเดินก็ได้เลยทั่วบริเวณงาน
แอบเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าใครกันบ้าง
มีกันเยอะนะฮะ
เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเด้อ
มากันมากมายสำหรับร้านค้า อรุณ เสกสนุก และท่านที่สาม ผมดีเจไก่สุวิทย์สอนอินนะครับ ท่าน นะครับขออนุญาตเรียนชี้แจงให้ทราบนะครับท่านต้องมาก่อนเลย
ไปต่อแถว
นะครับ30คะแนนเต็ม ทำนองนะครับ ทำนองนี้20คะแนน อักขระ นะครับต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องรอเรือรอ
เนี่ยยืนพี่ก็นี่มา
นะครับอักขระนี้20คะแนน และบุคลิกท่าทาง
ตอนนี้กำลังทำ
ตรงนี้
คนเยอะนะ
อย่าลืมนะครับเป็นคะแนนนะฮะ
คนเท่าไหร่นะ
หนูๆน้องๆเยาวชนจำไว้ด้วยครับ บุคลิกท่าทาง 20คะแนน
จับฉลากนะคะ
ลำดับต่อไปการแต่งกาย ตรงนี้สำคัญเช่นเดียวกันนะครับการแต่งกาย เรารวมเป็นเสร็จแล้ว100คะแนนเต็ม ฉะนั้น น้องๆเยาวชนทุกคนที่เข้ามาร่วมการแข่งขัน ประกวดเพลงไทยลูกทุ่งในค่ำคืนวันนี้ จึงต้อง น้ำเสียงต้องดีแก้วเสียงต้องได้ ทำนองเนื้อร้อง นะครับต้องเป๊ะ เมษายนนะครับ ฉะนั้นการแต่งกายก็ต้องเรียบ ต้องทำยังไง เชื่อเหลือเกินว่าทุกคนจะต้องเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี นะครับเชื่อว่าน้อยคนที่อาจจะไม่สมบูรณ์แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมองแล้ว เป็นคนที่ตั้งใจ เราพยายามที่จะส่งเสริม นะครับในเรื่องของศิลปะ นะครับในเรื่องของการประกวดร้องเพลงโดยเฉพาะเพลงลูกทุ่ง ให้ยืนหยัดอยู่คู่ประเทศไทยของเราตราบนานเท่านาน ต้องขอขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะฮะที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี และทีมงานของ เฮียร้านระยองนะครับในส่วนของกิจกรรมในวันที่2เมษายน คือมีการแข่งขัน ก็เวลานี้ฮะเหมือนกับเยาวชน นะครับก็บอกต่อไปด้วยว่าเดี๋ยวเยาวชน
เปิดงานด้วยความเพราะพริ้ง
ประกวดวันนี้ นะครับ วันที่ 30 แล้ววันที่ 2 เมษายน
เปิดงานเพราะอ่ะ
ก็จะเป็น หน้าที่ของ
หายไปหมดเลยใช่ไหม
ประชาชนทั่วไปนะฮะถือว่าเป็นรุ่นใหญ่
ต้นเทียนเบอร์อะไร
ก็รู้สึกว่ารอในส่วนของ ขอบคุณครับผมในส่วนของ ยอดนะครับของประชาชนทั่วไปก็จะธรรมดาเหมือนกันนะฮะ อาจารย์บอกประมาณ47คนด้วยกัน โอ้ไม่เบาฮะ
อะไรลูกอะไร
แต่ว่ามารายงานตัวจริง
อะไร
จริงๆแล้วจะเท่าไหร่
อะไร
ก็
โอ้
เดี๋ยวค่อยดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่นอน
สาม สาม
คือเรียกว่ามีเท่าไหร่เราก็เท่านั้นนะครับแข่งขันกันหมดแน่นอน
ได้เล่นก่อนไง
นะครับแต่ที่สำคัญเราจะคัดไว้ วันนี้ อายุไม่เกิน18 ปี6 คน 6 คนเท่านั้นนะฮะ แล้ววันที่2 เมษายน รุ่นประชาชนทั่วไป เราก็จะคัดเอาไว้6 คนเหมือนกันนะครับ บางคนโอ้ยทำไมคัดได้น้อยจัง นะครับเป็นกฎกติกาว่าเราต้องเคี่ยวและต้องการจะ
เฮ้ย อะไรอ่ะมัน
ให้แบบประเภทหัวกะทิจริงๆนะครับฉะนั้นทุกคนต้องแม่นทุกคนต้องมั่นใจ
เขาจับเรียงกัน
ทุกๆคนต้อง ตั้งสติให้ดี ทุกๆคนต้อง ทำการบ้าน ให้ 100%
โอ
นะครับเพราะว่า 100 คะแนนที่คณะกรรมการจะ
้ย
ทำการให้ท่านในค่ำคืนวันนี้นั้น เป็นคะแนนที่ทุกคน ต้องได้มาจากความสามารถจริงๆนะครับน้ำเสียงแก้วเสียงต้องดี
ช่วยไหม ช่วยฉัน ช่วยไหม ช่วยฉัน